ทีนี้มาดูคดีสำคัญครับที่คุณเฟรนช์ฟรายเกริ่นไปเมื่อเบรกที่แล้วกับคดีของแม่น้ำหนึ่งเมื่อวานดอดไปพบกับตำรวจในคดีที่ชักชวนให้คนเล่นพนันออนไลน์ผ่านการไลฟ์สดศาลพิพากษาแล้วนะครับจำคุก3ปีปรับ 5,000 บาทแต่ว่าสารภาพครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งและให้รอลงอาญาด้วย2ปีขณะเดียวกันคงต้องจับตาตำรวจที่กำลังตรวจสอบหลักฐานพบว่ามีบัญชีของแม่น้ำหนึ่งที่มีเงินหมุนเวียนอยู่เป็นล้านเลยนะครับแล้วนี่อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงว่าแม่น้ำหนึ่งเป็นเจ้ามือเปิดรับแทงหวยออนไลน์เองครับ นางสาวพิรดาธนโชติจินดาหรือว่าแม่น้ำหนึ่งนะครับเดินทางเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสน.ลำผักชีตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานโดยตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนานกว่า1ชั่วโมงก่อนจะแจ้งข้อหาช่วยเหลือโฆษณาหรือสนับสนุนให้มีการเล่นการพนัน ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้เหตุผลว่ามีคนมาชักชวนมาจ้างให้ตัวเองเนี่ยไลฟ์สดมาจ้างให้ตนเนี่ยชักชวนให้คนอื่นมาเล่นการพนันจริงแต่ที่ทำไปเนี่ยก็คือรู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้ว่าทำแบบนี้แล้วผิดกฎหมาย จากนั้นตำรวจจึงได้นำตัวแม่น้ำหนึ่งส่งอัยการพิจารณาสั่งคดียื่นฟ้องต่อศาลอาญามีนบุรีทันที โดยศาลพิจารณาจากคำฟ้องและคำรับสารภาพของจำเลยในชั้นสอบสวนแล้วพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามพรบการพนัน โดยลักษณะการกระทำความผิดเป็นการแพร่หลายเล่นการพนันเป็นวงกว้างเห็นควรลงโทษสูงสุดตามกฎหมายให้จำคุก3ปีปรับ 5,000 บาทแต่จำเลยรับสารภาพเป็นประโยชน์มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกเป็นเวลา1ปี6เดือนและปรับเป็นเงิน 2,500 บาท แต่เนื่องจากจำเลยเป็นผู้หญิงและไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนให้รอการลงโทษเอาไว้2ปี และให้คุมความประพฤติของจำเลยไว้มีกำหนด1ปี รวมถึงห้ามจำเลยทำลักษณะเช่นเดียวกันนี้อีก หากจำเลยกระทำการในลักษณะนี้อีกศาลจะเพิกถอนการคุมประพฤติ ก็มีคำพิพากษาออกมาแบบนี้นะครับ ขณะที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการจับกุมบอกว่าพบหลักฐานด้วยครับว่าแม่น้ำหนึ่งมีส่วนร่วมกับเว็บพนันดังกล่าวและเป็นผู้เปิดรับแทงพนันเป็นเจ้ามือ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่น้ำหนึ่งจะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวนะมีคนมาจ้างให้ไปชวนคนอื่นเล่นเฉยๆตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับเว็บพนันแต่ตำรวจบอกว่าพบหลักฐานเลยครับเป็นบัญชีธนาคารที่เปิดรับแทงพนันเป็นบัญชีที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook และมีการไลฟ์สด มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2บัญชี หนึ่งในนั้นเป็นชื่อของแม่น้ำหนึ่งเอง เมื่อมีการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงินพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีนับล้านบาทต่อเดือน จึงเตรียมขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆด้วยนะครับ
สิ่งที่เราคาดหวังก็คือการ เห็นรอยเชื่อมต่อของเจ้าของเว็บพนันฟุตบอล กับบัญชีแม่น้ำหนึ่งถ้าเราหาตรงนี้เชื่อมต่อได้เนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานส่วนหนึ่ง ในการที่จะไปได้ แต่มันก็ มีข้อ ปลีกย่อยหลายๆเรื่องเรื่องการโอนเงิน มันอาจจะไม่ใช่เป็นการโอนเงินก็ได้เป็นการถือเงินสดอะไรอย่างเงี้ยนะบางตัวเราอาจจะไม่เห็นรอย ก็พยายามตรวจสอบ
การเป็นเจ้ามือตำรวจก็คงต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับถ้าเกิดผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีไปตามนั้น ขณะที่แม่น้ำหนึ่งหลังจากที่เดินทางกลับบ้านครับได้โพสต์ Facebook บอกว่าเดี๋ยวจะใบ้เลขเด็ดต่อทันทีเนื่องจากตำรวจแจ้งว่าสามารถใบ้ตัวเลขได้การใบ้เลขเด็ดเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
โดยแม่น้ำหนึ่งโพสต์ภาพธูปที่พร้อมจุดแล้วก็แคปชั่นนะครับแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่าความหวังหมู่บ้าน 5555 ขอไว้20 งวดมาแล้ว10 งวดตรงเป้าแน่นอนใครรอดูไลฟ์สดบ้าง พร้อมกับมีการขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับพอโพสต์ใน IG แบบนี้เรื่อยมาจนถึงช่วงดึกเมื่อคืนครับแม่น้ำหนึ่งก็ไลฟ์ Facebook จริงๆมีการเปิดเผยเลขธูปปู่ที่รอคอย เป็นงวด วันที่ 16 มิถุนายนวันนี้นะฮะ
ค่ะ
งวดนี้นะครับเจ้าตัวบอกว่ามั่นใจมากถูกแน่นอน เราต้องขอเบอร์หน่อยนะ <laughs> นะฮะ ไปดูกันเองแล้วกันถ้าอยากรู้แล้วก็บอกว่าขอให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นถ้าถูกงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนำเงินไปทำบุญด้วย1 ล้านบาทนะครับก็มีการไลฟ์สดแบบนี้เมื่อคืนมีรายงานว่ามีคนดูไลฟ์สดเนี่ยเกือบ 500,000 คนนะคุณผู้ชม
1 ใน 500,000เป็นคุณแบงค์หรือเปล่า
<laughs> นอนแล้วครับ
อ๋อนอนแล้วนะฮะ <laughs>
<laughs> ยังไม่ทัน